Action อุ้ยผู้บ่าวผู้สาวมาพอกัน ผู้บ่าวลูกติด
ก็ก็ต้องถามผมตั่วครับว่าสิให้ผมเว้าหยัง
เอ้าสิว่าจั่งใดล่ะ อั่น คิดจั่งใดกับครูชินจัง
เอ้า
คิดยังไงกับครูชินจังคำถาม
เขิน เขิน ถ้าถามแบบนี้ก็เขิน
คิดจั่งใดว่าซั้นติ ผมเว้ามาแล้วนาย ผมอยากนายเลาโลด
เอ้า บ่
เอา
คือว่าจั่งซั้น
คือแก้มเก็บพวกเขากันอยู่
ผมล่ะนายเลาโลด ครูชินจังนี่
เออ เออ เป็นยังไงคุณชินจัง
เพราะว่า ชินจังขึ้นมานี่ โอ้ ผมย่างเลยล่ะ ผม
นี่อย่าว่าเขาให้เป็นคู่จิ้นกันอยู่
หันหลังหนีเลยล่ะ
ครูชินจัง ก้องวายุนินทา
คุณน่ะเอิ้น
หรือเอาอิหยังได้ครับอ้าย
เอิ้นกันแล้ว
วายุนินทาครูตอนเนี้ย
โพดโพ
ครับ
ติดตามอยู่ครับเพจ
จั่งใดก็
เห็น เห็น เห็นเพจอยู่ครับ
เห็นว่า
เห็นอยู่ครับผม โอ๊ยคนดังนะเนี่ย
รัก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  รักคือเก่าเนาะจ้ะแม่
น่ะอ่ะคือเก่า
จั่งใดก็รักคือเก่า
อีหยัง
นัตตี้
ฝากติดตามน้องภูมิด้วยนะครับ
ติดตามหมดทุกทางแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
บ่เห็นมาบ่ทันหลาน.